ดิเอโก ปาเชโกยังไม่ต้องการวัดหมัดคาเนโล โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้ เฮิร์นจากแมตช์รูมได้ออกมาเปิดเผย ถึงนักชกในสังกัดของเขาอย่างดิเอโก ปาเชโก ซึ่งเป็นนักชกดาวรุ่งในวัย 24 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 23 ครั้งชนะน็อก 18 ครั้ง เขายังไร้พ่ายว่าในปัจจุบันปาเชโกยังไม่ถึงเวลาที่จะขึ้นชกวัดหมัดกับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรสแชมป์ WBO พิกัด 168 ปอนด์ที่ทางดิเอโก ปาเชโกเป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่ 1 ว่า สิ่งสำคัญคือคุณต้องพร้อมสำหรับการต่อยกับคาเนโล มันไม่มีประโยชน์ที่จะชกกับเขา เพียงเพื่อหวังผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณยังเด็ก เช่นทางเดียโก้ ดังนั้นการชกกับเอมิลี่อาจทำให้เดียโก้เตรียมตัวสำหรับการชกกับคาเนโลได้เป็นอย่างดี เหมือนกับที่ผมพูดไป เราชอบการชกในครั้งนี้ เรากำลังเจรจากับนักชกอีกหนึ่งหรือสองคนเช่นกัน เพื่อให้เดียโก้กลับมาชกในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ปัจจุบันเราเปิดใจกับทางเอมิลี่อย่างแน่นอน และเราดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เอ็ดดี้ เฮิร์นกล่าวสำหรับทางคริสเตียน เอมิลี่เขาเป็นนักชกผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใคร ไฟต์ล่าสุดเขาชนะเซอร์เกย์ เดเลเวนเชนโกไปได้ทำให้เขามีสถิติการชกชนะ 28 ครั้ง ชนะน็อก 23 ครั้ง โดยล่าสุดทางโปรโมเตอร์ของเอมิลี่ได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียเมื่อไม่นานมานี้ว่าปาเชโกตกลงที่จะเผชิญหน้ากับนักชกชาวฝรั่งเศสคนนี้ และเขาก็หวังว่าจะได้มีการจัดการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาลของ WBC ที่มอนทรีออลนั่นเอง